จักเล่นอะไรจัก เล่นนี่ดีวะ โอ้โหวะเออง่วงนอน เดดวูดไฮเปอร์เดดวูดเปอร์ บัชแวกเฮ้ยนี่อยากลองเล่นตัวเนี้ย น่าจะมัน มันจะเอาตัวอะไรมาแก้เค้งได้วะ แคร่งนี่ไง เอาดู มังกี้ลิง มังกี้ต้องลิงนะไม่ใช่มังกี้คิง มังกี้ลิง ถ้าเดดวูดโหดนะ ก็ชนะใช่ไหม <laughs> ของมาเหมือนเดิมเลย เฮ้ยเอาใครเฮ้ยเอาใครมาตด <laughs> โยนโยน เฮ้ยใครใครแม่งตด ดูหน้าชัดๆหน่อย เหม็นขี้ปากอะเหม็น <laughs> เหม็นขี้ปากอะ ไปทางไหนดีวะ
กูไปบนแล้วแหละ
เฟี้ยวไปบนอะ
เออพูดจริง
เดินโคตร slow motion เลยเค้ง มา เมื่อยมือวะ โอ้ย
เลดไม่กลางเหรอ
บุดแบกไปกลาง เดดบูดต้องโหเลยโคนอตไปล่าง โคนอต
ไปกลางให้ไปกลาง
ไปกลางนี้ต้องเกิดใช่ไหม
ไม่เป็นตัวไล่แก๊ง
ตัวต้องแบบไปต้องมันเวลหกก่อนเนี่ยล่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยเดินนำกูได้วะ คีไปสุดเลย ดื้อที่ไหนพวกมึงอะ ไม่เคยจักจำ มันกันคีปดีหรือไงวะทำไมคีปมาช้าช้า
โอ้ยอาร์ตปล่อยเลยอ่ะ
ฮะ
มามันไม่ช่วยว่ะ
ทำไมอะ
เอ้ามันก็ลองเดินไปดิ ร้อยมันเลือกสองมันก็เดินเข้าไป
โอ้โหหลุดเลยเด กูว่าโดนมาเลยเด เฮ้ยกูไม่ได้ มันกูว่ามันมันเล่นเป็นว่ะ ดูจากการเล่นมันละ กูเนี่ยเล่นไม่เป็น เอาเลย
อืม
มันเล่นเก่งนะเนี่ย กูดูจากทรงการเล่นมันละ เฮ้ยเฮียดูดิมันกำจัดทิ้งด้วย <laughs> ไม่ได้เก่งหรอกกูกากเองแหละ มันเวลสองเดี๋ยวมันใบ้นะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ต่อดิต่อดิต่อดิ ตัวยิงก็ต่อดิ
นี่ไงต่อต่อต่อกูลากคีย์มาให้ละ
เออ
ขอคีบมั่ง
น่ายิงจัง
เฮ้ยกูว่าหน้าจอกูแม่งไอ้นี่ไป เล็กไปละ
ให้รักหน้าใช้มานานกว่าจะดีมากเลย
ทำไมวะมันทำอะไรไม่ได้อะลักหน้า มันยิงหนืดด้วยลักหน้า กูได้บินละ
คอมโบไม่ได้วะ
อืม
อย่างมันไม่ตายเลยถ้าเอา
ใช่ใช่แม่ง แม่งเดือด โอ้ย มึงตีไก่เหรอ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมึงเดินมาใหม่จาก จากเดินออกมาจาก
เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาให้ได้นะเว้ย ถอยถอยเลยถอยเลย
ไม่ได้ มานาหมดเอาไว้ไม่ได้ ยิงไม่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เวลเรายังน้อยอยู่
ร้อยมันดันมาเดี๋ยวเอาเลยเนี่ย ได้สองตัวโอ้ยเยี่ยแม่งเพิ่มเลือด ยิงต่อให้หน่อยดิมานาต่อไปใหญ่เลือดมันเพิ่ม โอ้ไม่ทันแล้ว
นี่อย่าให้เลื่อนเพิ่มโอ้โหเกือบเต็มมันเลื่อนมัน
เออ
มานากูไม่ค่อยดี
ไอ้เหี้ยกลางหายก็ไม่บอก
มันตายเหรอวะ
ไม่มีใครตาย
ยังไม่มีใครตายครับณจุดนี้
รู้ว่ากูลงมากลางอ่ะ อยู่คนเดียวนะเลเวล
กูเวลกันรอ
ไอ้เหี้ยยาวเลย
ผมเชื่อว่ามันยังไม่หมด นะแม่ ผมว่าเห็ดไม่หมด
ต่อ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  แม่งเอาฟิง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 คอมโบกูทีเดียวตายเลยเนี่ยกูดูจากทรงแล้วแม่งขี้แรงด้วย
พ่อรถไปไหน วันนี้ไม่ค่อยมีแดดด้วย มันยังไม่ร้อนพอ
มึงเลยนอนเพลินใช่ไหม
อาร์ตพร้อมเอานะ
เอาใครเอาลักหน้า
เออก็ได้
เดอะดาร์กอะ
มันจะรู้ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันเห็น
มันรู้ว่า
เดินเข้าไปเลย
เอาละมาก
ขี้
อาร์ตไปไหนอ่ะ
เนี่ยโห
อืมสวย
กราบกราบกราบ
ถอยเลยถอยไม่ไม่ไหวไม่ไหว
มานาไม่มีด้วย
อืม
เชอรี่พาเบอร์ เปิดตัวก็ดีอย่างนี้แหละหลังๆเดี๋ยวก็รู้เป็นไง เดอะดาร์กเลดี้เกิดแล้วเดี๋ยวรู้เลยเป็นไง ขี้แรงชิบหาย
ดูเรื่องก่อนอืม
ทำไมเขาไม่ชอบอัพนกกันนะ ถ้ากูเอาอัพนกคนเดียว
จะไปอัพทำไม
เอาให้มันบินไงได้บินไวๆลักหน้าลักหน้าลักหน้าตายเลยสัตว์ ถ้าเดอะดาร์กเลดี้กูว่าแม่งคงไม่ตายหรอก
เกมนี้เหมือนจะ
ถ้าเดดวูดเกิดแล้ว ก็ดีไป เหมือนจะแพ้ กูบินเข้าป่าทำอะไรกูไม่ได้หรอกลักหน้ายิงอีกนี่หว่าตัวยิง มันไกล
วาย
เข้าป่าเข้าดง
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เล่นเป็นวะ
เดี๋ยวพรุ่งนะกูไปแก๊งไรอ่ะกลางไม่แก๊งเลย
กูจะไปแก๊งอยู่ละ โอ้ยโอ้ยตามกูมา ตามกูมากันอย่างเยอะ อย่าไปยิงเด้ ดื้อใช่ไหม บนหายตัวหนึ่งนะ มาละมาละ เจ้ากูเว้ยเจ้ากู
กลางหายอะบอกกันบ้างครับ ติ๊กอะไรบ้างก็ยังดี
เริ่มเดือดเริ่มเดือด
จัดการเรื่องสิบไหม
ไปแก๊งเนี่ยอยากแก๊งแล้วเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยมันมาหากูแล้วกูแก๊งกับใครเนี่ย มีใครมาแก๊งกับกู เย็นมีคนมาแก๊งแล้วเร็วกูอยากโดน
ขอเก็บรูนก่อน
ไปแก๊งกันเร็ว อยากไปแก๊งมากเลยตอนนี้
ตอนนี้ว่ามันเก็บรูนก่อน
เคเค เราจะโดนมันฆ่าไหมวะ The Dark Lady อะ แล้วเสียวเสียว
เอารูนไม่มีรูนล่าง
เฮ้ยไปไหน ไปไหน เอ้าโคนอนมาแก๊งกูเว้ย เอ้ย พร้อมเปล่าโคนอนเอ้ากดไหม กดผิดไอ้สัสเลย
อะไรเหรอ
กดใช้อันตีเฉยเลยดิ
เอาป้อมบนเลยเดี๋ยวก็มาหมดแล้ว
เอาเลยเอาเลย กูโดนยิงไอ้สัส มันยิงกูวะ เอาต้นไม้แดกก่อนไอ้สัสโอ้ยโอ้ย กูกดผิด กูมันโง่ไง เฮ้ยหลังหลัง
ไปโดนอ่ะโอ้ไหว
เฮ้ยไหวอะไร กูเห็นแล้วกูโดนโดนเออโดนต้นไม้หน่อยนี่โดนโดนต้นไม้ตายเอ้ยไหวเว้ย โหดมังกี้เอามัน โคนอตครอบหน่อย
เมื่อกี้ผักมันไอ้สัตว์
เฮ้ย <laughs> เออกูหมายถึงโคนอตครอบหน่อยเอากูให้มันเอามังกี้เย็น <laughs> มีการ มีการปาต้นไม้เข้าไปหนึ่งที ไอ้เหี้ยกูมึนยาวเลยไง
ตาย
กูตายใครตาย
มึงตายเหรอ
กูเนี่ยตาย พร้อมล่างกูโดนซ้ำแล้ว กูมายังไม่เจอศัตรูเลย ไปแก๊งดีกว่าเอ้ยกูเจอแล้วศัตรู เฮ้ยไอ้นี่อยู่ข้างล่างสเกลสเกลสเกลเดอะดาร์ก
แล้วเดี๋ยวเกมไม่เอาไม่เห็นมีบทบาทที่เลย
เออมันยังไม่มีไงเดี๋ยวมันจะมีแล้วมันจะฆ่ากูเนี่ยสเกลเดอะดาร์ก มาเลยเว้ย มาเลยเว้ยเล่นกูเลยเว้ย ใบกูเด้ อืมตายสัตว์จะซ่า ระวังสัก โอ้ยกดอีกแล้ว ไอสัตว์กดผิด ในเชือดนิ้วชอบไปโดนวะ
ความดีกู
ไอสัตว์เอ้ยเนี่ยเนี่ยสเกลสเกล โอ้ สัตว์ เย็ดแม่ กูจะหลุดกับตัวเอง เราต้องแก๊งกันไว้แก๊งกัน แก๊งให้ดีมันมาแล้ว
ถอยถอย
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้ดาร์กไอ้ดาร์ก จับหน่อยจับหน่อย โอ้ย โอ้ยตายจากหลัง
โอ้ ว้า
โดน โดนครับโดนครับตายไม่รอด ตาย ได้ตัวนึง เนี่ยโอ้ดูเพื่อนเราไปแก๊งอะไรกันนะอ๋อเอาป้อมอยู่ แก๊งเลยเนี่ยแก๊งเลยมันแก๊งกันเล่าน้องแก๊งกับมัน
ถอยที่มันเดิน
อ๋ออ๋อดีกว่า เอากูมาบนมันก็ไปล่างกัน เอ้ยกูมากลางก็ไปล่าง เอาไง ออกกลาง ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่พิมพ์ละไอ้ กลางกลางกลาง กดโดนอันตีกูจะหลุดแล้วเนี่ย ชีวิต ตัว R กับตัว T นี่แม่งอยู่ใกล้กันใช่ไหม
ไม่รู้จะไปกดตัว พูดทำไมอ่ะ
อยากพูดอ่ะ อยากมีบทบาทบ้าง ขี้เกียจพิมพ์อ่ะ
เนี่ยปล่อยป้อมล่างแตกไปได้นะ จะอยู่กะทางนั้น
ออยออย กูแหลก เอากลางเอากลาง มากลางมากลาง อ๋อกลางอ๋อกลาง กูอยู่นี่มาดีไอ้ทำไมกูได้ยินเสียงไมค์เบาแต่ว่าไมค์หรือว่าไมค์มันเบาวะ มันอยู่กลางไว้เอากลางก่อนเลย รอเปิ้ลแป๊บ
รีบไปไหนวะ
มาเว้ยมาเว้ยมังกี้มาเว้ย โอ้ไม่โดน โดนเดอะดาร์กนี่เข้าแล้วนั่นแหละ เฮ้มารับเปล่าแล้ว เลบัตเตหลี คนยังเยอะอยู่รอออกจากป้อมมัน
โคนอตได้ข้อยังครับ
โอ้ยโดนโดนเดินผ่านใบมีดเอา เอ้า
โอ้ย
เดินผ่านเดินผ่านใบมีดไป ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วเมื่อกี้กูเดินผ่านเหมือนกันเดี๋ยวว่าเขาเลย
กูไม่รู้จะพูดยังไงไอ้สัตว์เลยแม่งเดิน
เฮ้ยเอาป้อมมาจัก
ไม่เห็น
ป้อมไม่ไหว
ไม่ไหวเพื่อนได้ มันอยู่ล่างเว้ย ไปไหนวะเนี่ย
มาไปไหน
ฮะ
กลาง
กลางอ่ะ
อืมเอาแน่ๆไหวแล้ว
กูเดินกูเดินมั่วซั่วยาวเลย เพิ่มเลือดก่อนหนึ่งเท
ไม่ไหวว่ะแม่งเยอะเกิน
เยอะดิ
สองตัวยังได้
ออกกลางออกกลาง
ไอ้อาร์ตเอ้ยเดินไม่ดูเลย
อ้ากูบินหนี <laughs> กูไม่เห็น กูไม่เห็นกูเห็นอะไรแต่ เดินไม่ดูเลยจ้า
เข้ามาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เข้ามาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูจะตายอุ้ยกูจะตายกูจะตาย เอาได้เอาเฮียกูกลับแล้วกูไม่ไหว ขอขอขอรูนได้ไม่ได้ไม่ให้กูด้วย กูกลับบ้านก็ได้วะ In the way เว้ย อะไรวะ จามเฉยเลยใครบ่นถึงกูเนี่ย เยสเอากราฟ ไอ้เหี้ยสเกลลอยป้อมเพลินเลยมึง
อืม
โอ้ The Dark The Dark ไม่มีใครสนใจสเกลเลยสเกลไม่มีบทบาทเลยเว้ย เอ้ยใครอยู่ข้างหลังอะ
อาร์ตหน่อย thank you ครับ เฮ้ยเออได้ก็เอาได้ก็เอาได้ก็เอาแต่อย่าลึก
สัตว์สแม็กดาวด้วย ถือว่าเดือด ดีช่วยเพื่อนได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิวไม่เท่าไหร่ช่วยเพื่อนได้ดีใจสุดแล้ว เพื่อนไม่ตายเฮ้ยหน้าตาดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอย่าไอ้สัตว์ในใจมึงก็รัดไอ้เหี้ย
กูไม่ได้อยากล้านหรอกเอ้ยวินวอล์กกูเก็บนะ
เก็บเลยเก็บเลย
กูไม่ได้อยากล้าด้วยกูช่วยเพื่อนเพื่อนจะตายมันดูมึงคิดอย่างเงี้ยในหัวสมองอ่ะ
มึงมันบัตรลัด
กูช่วยเพื่อนได้กูดีใจแล้วเมื่อกี้กูจะไปฆ่ามันก็ได้นะกูช่วยเพื่อนกู มันมันจะเอาเพื่อนกูเอง
ป้อมเนียน
เออสเกลแม่งเอาป้อมโคตรเนียนเลย รอรออีกห้าวิ เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เอาเลยหาคุณไม่ถึงเลย
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
เอาดิ เอาดิเปิดให้ด้วย
มันไม่เอาว่ะ
สวย ตายทำไมพี่ครับตายทำไม
ตายมังกี้ทำไมมังกี้ทำไม จะมีใครเอาอีกวะเฮ้ยโอ้โห ยังไม่ได้เปิดอันติเลยนะ เอาเลยเหรอ
เอาดิรออะไรอ่ะ
โอ้โหชนะเลย
โอ้ยสัตว์
รีบ โหดเว้ยโหดโหดกูก็โหดด้วย โหดทุกคน โหดเว้ยตอนนี้โหดเว้ยหล่อเลยหล่อเลยช่วยเพื่อนได้ หล่อหล่อ จุดพลุก่อน
โอ้โห
ตุ่ม
เยสุไม่ได้ออก เออออกพุ่งมาดูแม่งออกของไม่รู้
เนี่ย อืม
มันหาพีเค
ชนะชนะละ บึ้ม
Fantastic.